ไปแล้ว นั่นของท่านสำหรับกายทำบุญสำหรับใจ อาหารใจรักษาใจ ยารักษาใจก็คือลม ยกมือใส่หัวมือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้ายหลับตาเบาๆปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งทำบุญ นั่งเบิ่งบุญ เบิ่งลมเข้าลมออกบุญอยู่น้ำลม เออสมควรแก่เวลาแล้ว ถอนสติออกฟัง คำว่าทำบุญทำทานอยากให้เข้าใจเรื่องทำบุญกับทำทาน ทำบุญอาหารกายทำทาน ทำทานอาหารกายทำบุญอาหารใจ ในตัวของเฮามีกายกับมีใจ เป็นตัวคน ที่ตัวเฮาที่แท้จริงคือ ใจ สังขารร่างกายนี่เป็นของ คุณพ่อคุณแม่ สังขารร่างกายบ่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย สังขารร่างกายก้อนนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาด นั่นความจริงของพระพุทธเจ้าเห็นตามความจริงของพระพุทธเจ้าว่า คนในโลกนี้เพราะขาดการเบิ่งใจ ใจบ่มีสมาธิใจบ่มีปัญญาเลยไปหลงร่างกายว่าของกู จึงเที่ยวปกป้องปกปักรักษาบ่ให้เฒ่าบ่ให้แก่บ่ให้เจ็บบ่ให้ป่วย บ่ให้ล้มบ่ให้ตาย เห็นว่าล่ะโควิดมาแล้วย่านกันว่าสัน ว่าท่านเป็นอย่างก็ย่านเตรียมไว้เตรียมไว้ แนวย่านบ้านเฮาเมืองเฮานี่ เรา ยาบ้า โควิดยังมีแนวรักษา เรากับยาบ้าบ่มีรักษา ยังกินตัวใดยังติดยังหลงฆ่ากันตีกัน ปล้นกัน ไปเบิ่งผุนเพราะผิดธรรมของพระพุทธเจ้าตัวอยู่ในเรือนจำผุน เมืองไทยเมืองพุทธเพียงจะเป็นทั้งสั้น ถึงพอได้อยู่สะดวกสบายนะ ไม่ต้องมีดอกทหารตำรวจกันมีศีลธรรม ไม่ให้เปลืองงบประมาณของประเทศชาติ สิ่งของว่างไว้ใส่ก็ยังเมิด ว่าได้มาเฝ้า เฝ้าแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่มาถือปืนจ่ออยู่ปะนั้นยังปล้นจี้ได้ มาจากไส ความอยากจี้บ่มีศีลธรรม โลภ อยากได้ของเขาหาบ่เป็นอยากได้ของเขาปล้นจี้ฆ่าตี เรือนจำมีเท่าใดเต็มหมด นั่นที่เมืองพุทธเป็นสั้นติ บ่มีปัญญาก็เพราะ บ่ทำบุญ พิธีกรรมนิดหน่อยจุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานรับศีล ตรวจน้ำ เฮ็ดแนวผิดแนวเพี้ยนไป นั่นเห็นบ่เที่ยวทางเวิงเหิงหลายมันสิคำเมาตะพัวบักว่ามันสิซ่าคำทางมุ่นนั่นละพัวบักว่า แทนถึงแทนที่จะเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพาน <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ก็ก้าวปรารถนาเอา กินข้าวได้ปรารถนาบ่ล่ะ คือบ่เห็นปรารถนาให้กินข้าวอิ่มข้าว นั่น ก็บ่มีปัญญาแต่แล้วเพราะว่าบ่ได้รู้จักบาปกับบุญบ่รู้จักทานกับ บุญ <coughs> ทาน สำหรับทานสำหรับทานให้สังขารร่างกายแข็งแรงทานข้าวทานน้ำทานสิ่งทานของเครื่องนุ่งเครื่องห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มันเรียกว่าปัจจัยสี่ <coughs> สำหรับร่างกาย แต่สำหรับใจมีอย่างเดียวคือลม <coughs> นั่นอาหารใจ อยากมีอย่างอยู่นี่รอด ทำมาหาเลี้ยงชีพทำการทำงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็มีลม นั่นอันมีลมก็มีบุญบุญย่อมรักษาผู้ทำบุญบ่ให้ตกทุกข์ได้ยาก นี่ ลูกหลานเฮ็ดด้วยบุญเด้ ตั้งแต่พอผุนตัวมาคุณพอ แพทย์ใบผุน ลูกเป็นหลานมากกับน้ำห้อยของพอแต่พ่อแพทย์ไปก็น้ำห้อยหลวงปู่ใหญ่ จนว่าถวายที่ดินเป็นหน่อยว่า เฮ็ดเป็นวัดเป็นว่า คนพี่เลิศคู่ประเสริฐลูกเต้าหลานเหลนก็เฮ็ดคือกันจะไปเทม ต้องการความสุขต้องมีศีลมีธรรม ผู้เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมสร้างบาปสร้างกรรมมาอยู่น้ำบ่ได้ มหาตะไลก็เขาหนีเองหรอกโอ้ยไปเจ้าบ้าน พี่น้องแต่พญายเซียนบ่ได้กินเหล้าบ่ไปดอกทำงานบ่ได้กินเหล้า แต่กินก็มามันเป็นแนวอื่นเด้บ่แม่นนอกกินเหล้าเมาอย่างเดียวดิ เมารักเมาโลภเมาโกรธเมาหลงเมาอีหยังทั่วทีบตัวลืมโตลืมบาปลืมบุญบ่จักบาปจักบุญสมตัว ก็บ่มันคนเมาเหล้าบ่ที่แรกสาเหตุจาก เต็มอยู่ในเรือนจำมัน โอ้ย ให้ยึดถือจุดนี้ จะเป็นทีมจุดนี้ ออกตนญาติโยมลูกหลานจะว่าลูกหลานเด็กบวชเรียนเขียนอ่านมาก หลายคู่หลายคน <coughs> ลูกผู้ใหญ่ก็ได้บวชจนได้มีครอบมีครัวยังได้บวชก็มาได้ปฏิบัติธรรมก็ยังลูกก็ได้บวชต่อมาอีก เสื้อสาย เครือข่ายสายศีลธรรม ตัดแนวอื่นตัดขาดตัดบัวตัดบ่ขาด นั่นอันนี้คือกันแล้วบ่ทิมเด้ก็มีเสื้อสายมาแล้ว ยังใหญ่อยู่เด้ ตัดบัวแล้วยังเหลือใย นั่นเป็นเครือข่ายสายศีลธรรมให้ยึดจุดนี้รอด มันมีความสุขจุดนี้บ่เดือดร้อนบ่วุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นตะกี้ตะก้อนก็หายามาเซ็นปูน ตั้งลมสักลมเสือกไปเปิดร้านใส่ยาใส่เยยเก็บยาอยู่พุ่นวัตถุเมื่อนี่ก็มีอะไรแน่มุ่นี่ใหญ่ไปไหนมุ่นี่ บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก ยึดจุดนี้ พอเพี้ยนเรายึดจุดนี้บ่ต้องมีพิธี พิธีอย่างเห็นนะพอแห้งมีอยู่กับความเชื่อมั่นเพิ่นแล้ว นะ อันนี้อยู่กับใจได้กันใจเชื่อมั่นทุกอย่างเป็นไปหมด อันบ่อยู่ความเชื่อมั่นสวดลงไปหมดมือเท่าคำก็คือเก่านั่นล่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจเรื่องทำบุญกับทำทาน เดี๋ยวนี้มันเหลือเฟือแล้วเรื่องทำทานจนพระสงฆ์ เบื่อหน่าย <coughs> เบื่อหน่ายเจ็บสิ่งเจ็บของเก็บนั่นเจ็บนี่เมียนสิ่งเมียนของ ตะกี้จะเอาเครื่องให้ถวายหลวงพ่อจักตัวได้เครื่องจักไปใส่หมด กล้องถ่ายรูปกล้องนั่นกล้องนี่เพื่อให้เก็บประวัติแนวนั่นแนวนี้ <laughs> ตะกี้เครื่องหิวไปสวดมนต์บ้านนั่นมานี่เพราะเราใส่เสียงปะนะ จักตัวใดเครื่องจักว่าไปใส่บัดหาหาฝุ่นก็บ่เห็น <coughs> นั่นพระสงฆ์ขี้กาดขี้เกียจขี้ข้านมันก็เปลี่ยนไปแนวไม่เปลี่ยนไปแนวไม่เปลี่ยนไปแนวไม่ขี้ข้านเจ็บขี้ข้านเมียน เดี๋ยวนี้ใส่เครื่องน้อยๆก็ได้หมด <laughs> เพราะฉะนั้นให้พ่อเรื่องท่านให้พระแก้มทำบุญ คำมาแรงมาจะพากันเล่นกันหัวกันเพลิดกันเพลินเข้าทีนั่งสมาธิภาวนา บ่ได้ซื้อจากบาท ขันออกหนีจากบ้านไปหันไปนี่เสีย ไปติดหมู่ติดพวกก็เสีย ส่วนกินเหล้ากินยาส่วนเล่นนั่นเล่นนี่ ส่วนลูกส่วนหลานเข้าที่ห้องพระวันศีลวันพระยังสำคัญหลายตัว เออมื้อนี้วันพระเราเลิกลูกหลานเข้ามาจากมากินหยังก็มาเลี้ยงกัน มานั่งสมาธิจักหนึ่งชั่วโมงนะ ก็ว่ามึงรู้บัด ผู้ใดไปจากนั่งจ้าง แต่ว่ามันเห็นศีลเห็นธรรมเห็นบุญก็จะเฮ็ดอะไรอย่างดอก เดี๋ยวนี้บ่มีพระสอนให้คนทำบุญ บ่จักว่าบุญเป็นจังได นั่นก็เพราะขาดการทำบุญบ่มีสมาธิบ่มีปัญญาก็เลยบ่จักบาปเป็นจังไดบุญเป็นจังได ขนตะของไปพระลำบากก็ว่าบุญ เห็นบ่ไอ้คนละทางเหรอนี่บัด บุญก็คือมันเบา แล้วขนของไปยุงวันศีลวันพระ มันหลายพอแห้งแล้วผู้ใดเอาไปเอาไป มาพากันทำบุญอยู่เฮียนนั่นนะ อธิษฐานจิตใจมึงดูรูปเหมือนพระพุทธเจ้ารูปเหมือนครูบาอาจารย์มีเหมือนตัว สิว่าอรหังสัมมาอิมินาแจนี่ยังบ่ได้ กินได้หยังเขา มื้อเช้านี่ก็ไปบ้านน้องตะแบง โอ้ย พอออกภาษายาวๆบ่ได้อรหังสัมมาจะคน เมืองไทยเมืองพุทธเมืองไทยเมืองพุทธ เดี๋ยวแต่ไหนจะเอาหยังไปน้ำเฮียนซ่านบ้านซองเขาน้ำโภชนาอาหารร่ำรวยสวยงามเอาไปน้ำได้บ่ กองมุนี่ ของโลก ได้ไปหยังล่ะใจอ่ะได้ บาปกับบุญอันเฮ็ดบาปบาปกับพาใจไป อันเฮ็ดบุญ บุญกับพาใจไปไปใส่สวรรค์พระนิพพาน พระพุทธเจ้าสอนให้คนเฮ็ดคนทำได้ดนให้ทำ บอกให้ทำบ่บอกซ้ำยังพาทำอีก เอาตั้งไหนอีกจ้ะนะ หาแนวอื่นได้มีความสุขว่าแต่ไม่ได้เดือดร้อนตัว นะเบื้องลมหายใจก็ออกสุขแต่ใดยังอิ่มใจสุขแต่ใดได้เฮ็ดโดนแต่ใดอิ่มใจสุขใจ บ่ได้คับแคบบ่มีผู้มาญาติ บ่มีผู้มาแย่งเอา นั่นให้เข้าใจตามนี้อยากให้ทำบุญ ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนนั้นโยมลูกหลานราตนาหลวงปู่หลวงพ่อพระเจ้าพระสงฆ์มา <coughs> รับของท่านที่บ้านที่ช่องเป็นบุญกุศลเป็นบุญกุศลส่วนนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกันนี้ก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาตนโยมลูกหลาน ญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานการเงิน